แทน ว้าว <laughs> นี่ค่ะฟักทอง ฟักทองของเรานะคะก็ปอกเปลือกนะคะ ใช้เนี่ยค่ะปอกเปลือกออกแบบนี้นะคะ ใช้อยู่ที่ 250 กรัมนะคะ แล้วเราก็เอามาหั่นเต๋าแบบนี้ค่ะ กล่องพลาสติกนี้นะคะ เป็นกล่องพลาสติกสำหรับ เหมือนนึ่งผักในไมโครเวฟนะคะ ซื้อมาจากร้าน100 เยนนะคะ นี่ที่ฝากล่องนะคะ เขาจะบอกด้วยนะคะว่าอย่างเช่น คาโบชะนะคะ ฟักทอง 50 กรัมนะคะ อบอยู่ที่ 2 นาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผักชนิดไหนบ้าง แครอทนะคะ นี่ กะหล่ำปีมีบอกหมดเลย ก็ลองไปหาซื้อดูที่ร้าน100 เยนนะคะ สะดวกดีค่ะ อันนี้ 250 กรัมนะคะ ก็จะเวฟไปที่ 600 วัตต์ 4 นาทีนะคะ ค่ะ เวฟเสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะ มีน้ำผึ้ง พริกไทย มายองเนส เกลือนะคะ แล้วก็ลูกเกดค่ะ พอเอาออกมาจากไมโครเวฟร้อนๆนะคะ เราก็ใช้ส้อมนะคะ ทำแบบนี้ได้เลยนะ นี่ เราจะชอบแบบว่าละเอียดมากหรือละเอียดน้อยแล้วแต่เรานะคะ อยากมีความเคี้ยวด้วยก็ไม่ต้องบดให้ละเอียดมากก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาปรุงรสกันนะคะ ก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ มายองเนสนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ลูกเกดนะคะ ลูกเกด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไป ต่อไปนะคะ ก็จะใส่เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือ พริกไทยค่ะ โอเค เพียงเท่านี้นะคะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้ สลัดฟักทองแบบง่ายๆแล้วค่ะ จะทำใส่บินโตก็ง่ายนะคะ ทำกินก็อร่อย แล้วใช้เวลาแค่ 5 นาทีเองนะคะ กล่องนี้ก็ใช้สะดวกค่ะ เห็นไหม พอเสร็จปุ๊บ เราก็รอให้เขาเย็นสักนิดนึง เราก็ปิดฝานะ แล้วก็ แช่ตู้เย็นได้ทั้งกล่องเลยนะคะ เป็นไงกล่องสะดวกไหม นี่ค่ะ โอเค โอ้โห เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆ สลัดฟักทองภายใน5นาทีนะคะ โอเค ค่ะก็จัดเสิร์ฟนะคะนี่ค่ะเห็นไหมก็ทำแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเอาช้อนให้เขานะคะเขาได้ตักใส่จานเนาะ แม่แหม่มขี้เกียจใส่ถ้วยเล็กค่ะขี้เกียจล้าง <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คืออาหารจากผักผลไม้ในสวนเราทั้งหมดเลยนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะเรียกเด็กๆมาทานข้าวแล้วค่ะ อาหารเสร็จแล้ว กินข้าวกัน
ああ、明日だけよ。
パパどっちこっち。あ、
パパ、気をつけて。今日は魚とスイカが狙いだよ。
ほほほほほ、大根おろしはいいよ。大根おろしは何ไหมคาคาตะคาคาตัง
ก็งามๆนะ
ทำมาอย่าง นั่นเนาะ
อ่ะป้าเหรอลูก เดี๋ยวให้พ่อแกะให้นะ
โอเคอะไรล่ะ
あきか。
แกะเนื้อ
อ๋อ น่าจะนัดตัว
うん。
นัดตัวいるの
いらない。
นี่สลัดอะใช้ช้อนตักเอานะ
うん。
อะไรนะ
ข้าพเจ้ามีอีกไหม
โอ้ยฟักทองเยอะแยะ อยู่ ฟักทองค่ะอยู่ในสวนอีกต้องกี่ลูกแล้วน่ะ6 ลูกได้มั้งลูกใหญ่ๆกินให้ตาเหลือกเลยฟักทอง ฟักทองอร่อยมากลูก
กินได้ทุกคนก็ได้
โอ้โหครึ่งลูกอยู่ในตู้เย็นน่ะ
พอกินให้ทั้งหมด
うん。
ナスコทำทุกคนเลยแล้วก็ทำปลากระดองทุกคนเลย แตงกวากินหมด
เนี่ยค่ะมะเขือ นี่มีแกงเขียวหวานอีกนะ แกงเขียวหวานอยู่ในตู้เย็นลืมเลยเอาไหม
อ๋อ
หรือแค่นี้ก่อน
โอเคนี่ก่อน นี่ก็แกงกินเยอะแล้ว
มีแกงเขียวหวาน <laughs> ใช่ลืมแกงเขียวหวานแล้วก็ว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะทำ อะไรนะ ยำมะเขือยาว ดูค่ะนี่ อะไรนะพ่อเนี่ยเรียกไม่ถูกแล้วอะชื่ออะไรวะเนี่ย
อืม อ๋อมาขอเทศ
มะเขือเทศ <laughs> นึกไม่ออก มะเขือเทศเยอะแยะเนี่ย กินไป แม่แบบเป็นคนทำไม่ค่อยอยากกิน แค่ทำก็อิ่มไม่รู้เป็นไร
ゆっくり食べてほら。これもちょっとかけて食べてごらん。
น่าจะเอาน้ำด้วยอ่ะ
ฮะ
น้ำอ่ะ
เอาเดี๋ยวแม่เอาแก้วให้
อืม
หยิบแก้วให้
อืม
สลัดฟักทองอร่อยมากพ่อ
อืม
อ้าวน้ำไม่ได้แช่ตู้เย็นกันเลยนี่
อืม
เดี๋ยวแม่เอาน้ำแข็งให้เนาะ ก็ใส่น้ำ
水筒に入れて持ってったブドウジュースがあるじゃん。
กินน้ำที่มีรสชาติแล้วกินน้ำเปล่ามั่ง
うん。
อืม
นี่ถั่วฝักยาวผัดใส่ซอสคิโคเมน
อืม
แม่ไม่ทำเค็มนะทำจืดๆให้นะ เพราะแม่บอกว่าอาหารปินโตข้างนอกรสชาติมันจะแบบว่าเค็ม แม่ก็เลยทำจืดๆเพราะแม่เป็นอะไรนะความดันสูง
อืม
ความดันสูง เพราะแว่นกินยาแล้วบอกว่ามันดีขึ้น
อืม
ลูกจ๋าแม่ตักให้นะ
ถ้านักความดันสูงมากอะบางทีเวียนหัว แล้วก็ปวดหัวด้วยนะ
กินครับ
ตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าอีก10 ปีหน้าน่ะเส้นสมองแตก
เนี่ยค่ะแล้วก็แตงโมในสวนเรายังมีอีกหลายลูกนะคะเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆค่ะ เอากินไปเรื่อย
อืม
ๆโอเคนั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้พ่อลูกกินข้าวกันก่อนเนาะเดี๋ยวแม่แหม่มจะไปดูทำอะไรต่อละอะสวัสดีสวยๆกันเร็วพ่อกับลูกอะ
ตอนนี้ก็
อืม
พ่อสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
อื ม